สวัสดีครับ พี่ชื่อธนะจากแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ห้องม สี่ทับหนึ่งวันนี้พี่ก็จะมาแนะนำแผนการเรียนสำหรับน้องๆที่สนใจอยากเข้ามาเรียนในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยครับ แผนการเรียนนี้นะครับก็จะเหมาะสำหรับน้องๆที่มีความชอบหรือถนัดในด้านวิชาวิทยาศาสตร์แล้วก็คณิตศาสตร์หรือน้องๆที่อยากต่อคณะที่ตนเองใฝ่ฝันอยากประกอบอาชีพหมอพยาบาลวิศวะหรือคุณครูครับทางโรงเรียนของเราก็จะตอบโจทย์เป็นอย่างมากเลยครับ โดยการเรียนการสอนของโรงเรียนเรานะครับก็จะมีครูที่ชำนาญการของแต่ละวิชาแล้วครูก็จะช่วยผลักดันให้นักเรียนที่มีความถนัดความสามารถทางด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์จนทำให้ตลอดทั้งปีการศึกษานี้มีเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆที่สร้างผลงานให้กับโรงเรียนดังนี้ครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อแพรนะคะ นางสาวกัญญารัตน์มุนทาค่ะ ปัจจุบันพี่เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ติดคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมไฟฟ้าที่มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ค่ะ อ่าสาขาวิศวกรรมไฟฟ้านะคะ พี่นะคะอยากเรียนมาตั้งแต่มต้นค่ะ พี่ก็เลยตัดสินใจว่าโอเคพี่จะเรียนแผนการเรียนนี้ แล้วแต่ตอนนี้พี่ก็เป็นว่าที่นักศึกษาวิศวกรรมไฟฟ้าแล้วค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน พี่ชื่อนางสาวสิริโสภาดาราหรือจะเรียกว่าพี่เชียร์ก็ได้ค่ะ เรียนอยู่ชั้นม สี่ทับหนึ่งพี่นะคะผ่านการสอบคัดเลือกเข้าโอลิมปิกวิชาการค่ายหนึ่งสาขาคอมพิวเตอร์ค่ะ เหตุผลนะคะที่พี่เลือกสอบวิชานี้เนี่ยก็เพราะว่าเป็นวิชาที่พี่ชอบ และโรงเรียนของเราเนี่ยก็มีการจัดติวให้กับนักเรียนที่สนใจในการสอบด้านนี้ด้วยค่ะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งเลยนะคะก็คือ ปัจจุบันเนี่ยเป็นยุคเทคโนโลยี ที่กำลังจะก้าวเข้าสู่ยุค เอ ไอ ดังนั้นอ่ะพี่ก็เลยคิดว่าเราอ่ะควรที่จะศึกษาเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ เพื่อที่จะเข้าใจและเข้าถึงยุคนี้ได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ
สวัสดีครับ พี่ชื่อนายวรพลคนงาม ชื่อเล่นมิโก้ครับ อยู่ชั้นม สี่ทับหนึ่ง ตอนนี้พี่สอบติด สอวน ค่ายวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศครับ หรือว่า ที อี เอส โอ ในส่วนของ ที อี เอส โอ นะครับ ก็จะศึกษาเกี่ยวกับธรณีวิทยา อุตุนิยมวิทยา และดาราศาสตร์ครับ เหตุผลที่พี่เลือกในสาขาวิชานี้นะครับ เพราะว่ามันใกล้ตัวและสามารถนำไปใช้ได้จริง และยังสามารถต่อยอดไปเป็นอาชีพในอนาคตได้ครับ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวเมลิสามีสิทธิ์ ชั้นม สี่ทับหนึ่ง สายการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ ผ่านการสอบคัดเลือกเข้าร่วมโอลิมปิกวิชาการค่ายหนึ่งสาขาวิชาฟิสิกส์ค่ะ ในส่วนตัวของพี่นะคะอยากจะทำอาชีพเป็นวิศวะเครื่องกลอยู่แล้วค่ะ ซึ่งสาขาวิชาฟิสิกส์เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ตอบโจทย์แล้วก็สอนได้ตรงกับอาชีพที่พี่ต้องการจะทำค่ะ ดังนั้นหากน้องๆคนไหนที่มีความสนใจในสาขาวิชานี้ หรืออาจจะเป็นสาขาวิชาอื่นๆในสายการเรียนของเราก็อยากจะเชิญชวนให้น้องๆเนี่ยมาเป็นส่วนร่วมในโรงเรียนของเราค่ะ ซึ่งน้องๆจะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่ชื่อนางสาวนภัสสรแสงส่องนะคะ ชื่อเล่นชื่อพี่โมเดลค่ะ ตอนที่พี่อยู่ม สี่นะคะ พี่ก็ได้ไปเข้าค่ายโอลิมปิกวิชาการที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ แล้วก็ตอนม ห้า ก็เช่นกันค่ะ
ครับพี่ชื่อกิตเมธนันทกูลเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกสำหรับพี่นะครับพี่สอบค่ายโอลิมปิกวิชาการวิทยาศาสตร์โลกและอวกาศได้ค่ายหนึ่งและนำผลงานนี้ไปยื่นในระดับอุดมศึกษาในคณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาวิศวกรรมเครื่องกลสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือสำหรับความสำเร็จของผมในวันนี้นะครับก็ได้รับการเติมเต็มจากสถาบันแห่งนี้คือโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือครับ
สวัสดีครับ พี่ชื่อนายพลกรหัสดร ชื่อเล่นชื่อคอมครับกำลังศึกษาอยู่ในชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก และพี่ก็สอบได้สวนชีววิทยาค่ายที่ สาม ครับสำหรับน้องๆที่อยู่ม สาม กำลังจะขึ้นม สี่ ทุกๆคน พี่ก็อยากให้น้องๆทุกคนเนี่ยมาเป็นครอบครัวโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยกันนะครับ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าเมื่อเข้ามาเรียนในแผนการเรียนวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ของโรงเรียนเรานะครับ ก็จะสามารถมีผลงานเด่นๆเอาไปประกอบใน portfolio เพื่อยื่นมหาลัย เพราะว่าโรงเรียนของเรานี้นะครับ มีการเรียนการสอนที่มีทั้งภาคทฤษฎี ภาคปฏิบัติทำงานในห้องแลบทำให้นักเรียนมีการเรียนรู้อย่างเต็มที่เลยครับ สำหรับน้องๆนะครับที่กังวลว่าเอ๊ะพี่ครับเข้ามาเรียนในแผนการเรียนเนี้ยจะสามารถต่อคณะอะไรได้บ้างพี่บอกเลยนะครับว่าสามารถต่อได้หลายคณะมากๆไม่ว่าจะเป็นกลุ่มวิทย์สุขภาพกลุ่มคำนวณ กลุ่มธรรมชาติกลุ่มสังคมกลุ่มมนุษย์และกลุ่มครูครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะฝากถึงน้องๆนะครับที่สนใจอยากจะเข้ามาเรียนในโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มาเป็นลูกพระเกี้ยวด้วยกันนะครับ